ครูเซ็กซี่โดนว่าแต่งตัวไม่เหมาะกับอาชีพหรือเปล่า ครูชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ใน ATLANTA ได้ตกเป็นอินเทอร์เน็ตเซนเซชันรายล่าสุด เมื่อภาพของเธอเริ่มกระจายไปทั่ว ครู Patrice Tricey Brown ถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรสนิยมการแต่งตัวไปสอนหนังสือ ภาพของเธอที่โพสต์ไปที่บัญชีชื่อ Paris Monroe บน ไอ จี ต่างก็ดึงดูดประชาชนชาวเน็ตให้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการแต่งกายเหล่านี้มันเหมาะสมสำหรับอาชีพครูหรือไม่ ภาพถ่ายของเธอแสดงให้เห็นครูรายนี้ในชุดรัดรูป ชุดออกกำลังกาย และแม้กระทั่งกางเกงยีนและก็เสื้อยืด แต่ว่ามันก็ไม่ได้เผยให้เห็นเนื้อหนังหรือว่าชุดชั้นในแต่อย่างใด แม้กระนั้นผู้คนก็ยังวิจารณ์รสนิยมของเธอว่ามันไม่เหมาะกับอาชีพซะเลย บางคนก็บอกว่าชุดมันรัดรูปเกินไปไหมจ๊ะ ทำไมทำอะไรไม่เป็นมืออาชีพ แล้วครูรูปร่างแบบเนี้ยจะต้องทำยังไงดีนะ แต่ว่านะก็มีคนเข้ามาปกป้องครูสาวรายนี้เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าก็หุ่นมันอันจะให้ฉันทำยังไง บางก็บอกว่ามันช่วยไม่ได้จริงๆ หุ่นแบบเนี้ยแต่งยังไงก็จะดูเซ็กซี่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ อยู่ฝ่ายไหน อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ